จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูปลาหมึกผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ มาค่ะ ผัดยังไงให้มันน่ากินให้มันแบบว่า มันหอมนะคะ นี่เลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ เป็นปลาหมึกสดนะคะอ่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำหั่นเป็นบ้องหั่นเป็นชิ้น แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ การเตรียมไว้ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ ต่อไปก็จะมีเป็นกระเทียม กระเทียมถ้าเป็นกระเทียมไทยจะหอมมาก มันจะมีความกรอบมาก แต่ใครไม่มีใช้กระเทียมจีนแบบการได้จ้า ประมาณ สองสาม หัวนะ แล้วแต่ความชอบค่ะ พริกไทยค่ะ การจะใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบนะคะมีเท่านี้ค่ะ แต่อร่อยเด็ดดวงมากมายเลยจ้า ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ มาค่ะ การจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ลงไป ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ เท่านี้ค่ะ การจะผสมน้ำซอสง่ายๆเนาะทำกันแบบง่ายๆ เครื่องไม่เยอะวัตถุดิบไม่ต้องมากมาย แต่ก็อร่อยได้มากมาย อ่า นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ นี่เลยจ้า ง่ายๆค่ะ ไปค่ะ ไปผัดกันค่ะ ราดข้าวเนาะ ไข่ดาวกรอบๆมาเนาะ ไข่จงไข่เจียวมากินคู่ หูยอร่อยมาก ไปค่ะ ไปลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ กระทะตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันนะคะ เยอะพอประมาณค่ะ วิธีการทำให้ปลาหมึกผัดออกมาแล้วมันดูน่ากินนะคะ นี่เลยจ้า การจะเอาปลาหมึกนะคะ ไปผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ หรือว่าเป็นการฉ่าน้ำมันก่อนค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่ปรับไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางนะคะ หลังจากนั้นก็เอาปลาหมึกอะค่ะ ลงไปในน้ำมันเลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ ใช้วิธีการฉ่า ฉ่าน้ำมันหรือผัดกับน้ำมันก่อนให้พอสะดุ้งนะคะใช้ไฟแรงได้เลยจ้า เร่งเป็นไฟแรงขึ้นมานะ อย่าลืมนะ ในปลาหมึกอะค่ะ มันจะมีน้ำเยอะ นี่เลยค่ะ นี่ พอตึงหนวดหงิกงอดีอย่างนี้แล้วนะคะ การก็จะตักปลาหมึกขึ้นค่ะ ไฟแรงตลอดนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะประมาณนี้ค่ะ การก็จะพักปลาหมึกไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันจ้า ติดแก๊สจ้า ใส่น้ำมันค่ะ จากนั้นการก็จะเอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ เป็นเมนูที่แบบว่าทำง่ายๆนะ แต่ทำไมทำออกมาแล้ว เฮ้ย ทำไมมันดูไม่น่ากิน ทำไมดูน้ำมันเละเทะอะค่ะ นี่เลยค่ะ ลองเอาวิธีการลองไปทำดูนะคะ อันนี้จะเป็น วิธีแบบร้านตามสั่งเนาะ เออ ที่เขาทำกัน ค่ะ การจะเจียวกระเทียมเยอะหน่อย เพราะว่าการจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ เอาไว้บนราด อ่า เอาไว้ผัดกับไว้ราด อ่า ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการเจียวกระเทียมค่ะ ให้เหลืองๆกรอบๆ หรือใครมีกระเทียมเจียวแบบที่การเคยแบ่งปันเนาะ วิธีการเจียวกระเทียมอะค่ะ ให้กรอบทนกรอบนาน แล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ได้อะค่ะ ทำเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นเนาะ พอถึงทีแบบเมนูแบบเนี้ยเราก็เอามาโรยได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ให้เบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ นี่เริ่มเหลืองๆประมาณนี้ค่ะ การจะตักกระเทียมขึ้นก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะได้กระเทียมประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ น้ำมันนะคะ เหลือไว้เท่านี้ค่ะ กระเทียมนะคะ แบ่งไว้ส่วนหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ปลาหมึกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ นี่เลยนะคะ ใครมีเป็นพริกไทยขาวใช้พริกไทยขาวได้นะคะ ผัดเร็วๆแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวได้กินแล้วเนาะ ตามด้วยน้ำซอสนะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ เทลงไปเลย ค่ะ ไฟแรงๆค่ะ คลุกเคล้านะคะ ชิมรสชาติค่ะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะ น้ำไม่ท่วมทุ่งแน่นอนจ้า ได้น้ำซอสหยำข้าวด้วยนะคะ โอเคค่ะ รสชาติของการพอแล้วนะคะ การจะไม่ปรุงเพิ่มแล้วค่ะ อือหือ มันมีความหอม มันมีความถึงพริกไทย นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลาหมึกผัดกระเทียมราดข้าวค่ะ บอกเลยจ้า หอมๆฟุ้งๆไปเลยนะคะ ใครไม่ชอบสีพริกไทยดำค่ะ สามารถใช้เป็นพริกไทยขาวได้นะคะ แต่การว่าใช้พริกไทยดำอ่ะมันหอมกว่า นี่เลยจ้า จะจัดหนวดมากกว่าตัว ตัวมากกว่าหนวดก็ได้นะคะ แล้วแต่จ้า การจะชอบกินหนวดไง หรือการก็เอาหนวดมาเยอะค่ะ นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ ราดข้าว โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆมา ไข่ดาวมา น้ำปลาพริกมา หรือเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริกได้หมดเลยจ้า อีกหนึ่งจานนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ คลุกข้าวอร่อยเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หิวข้าวมาก หอมมากเลยจ้า